เติมพลังก่อนพี่น้องเอ้ย
เพิ่มพลังสิ
เฮาขี่รถมาฮอดหม่องสวนมันแถวกองหินแหละ เพิ่มพลังด้วยนม เข้าป่าต่อสวัสดีอีกรอบด้วยพี่น้องเจซีรีโอจ้า
สบายดีนะครับ
เสบียงของเราก็มีแต่นมนะคะ แต่ว่าเฮ็ดเฮาสิเต็มตาแล้วคันเฮาได้เติมเฮากะเหลือบ่มีหม่องเมียน
เต็มตาเลยดิ นี่นะจะเป็นงามนี่จะเบิ่งเฮ็ดถึงขนมเนื้อ
อืม สวย
ใจงาม
ก็พอได้เก็บอยู่นะพี่น้องเอ้ย
มีแต่ดอกงาม
ต่อไปเฮาเพิ่มพลังแล้วเฮาก็สิเข้าไปเลาะนี่แถวปลาเล่าเนี่ย มองเคยเก็บนี่แหละเพราะว่าเมื่อเช้านี่ก็มีคนเก็บไปแล้วแต่ว่าย่านว่ามันเหลือตา เนาะ
คนเอาออกเป็นกะตากะตา
โอ้ยในหันน่ะเนาะ
อืม
เป็นสาวคือว่าลียนผู้หญิงสองคนนั่น
เขาเอาตั้งแต่ดอกมา
เออมีแต่
บัดขาบัดบ่ขาใหญ่ๆใหญ่มา
เฮ็ดละโงกกันขาว โปดโพ เฮาก็ต้องมาน อันนี้มันคือเห็ดอะไร เห็ดปวก โอ้ยยังกินหมดเลย อ่าเขาบอก
เลือตาเขาบอก
จักดอก อ๋อ มาหลอกระวงเถอะ
โอ้
เออ อืมพี่น้องเอ๋ย ว่าแม่มันเต็มอยู่ว่าสนอันนี้นะ
เอากันนี่ได้ดอกนี้
เออ เหลือตาเขาพี่น้องเป็นแปนนี่
โอ้ยเนาะ อยากออกมาผัดได
แม่กับลูก้ แม่กับลูก งามเดี๋ยวอยากได้แต่จุ่มๆเนาะนี่เด้
สามีเนาะ
ดอกบานมันนั่นบ่ยังแล้วมันมุน อย่าตีนมันบ่ต้องเอาเฮ้ยเอาแต่ขากับอันนั้นมัน ออกก้อยเหลือซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยปลาแตกแตนเบิด
ถ้าเขาบอกไปทางไหนสิเห็นอยู่จักเลย
บ่ทางนั้นมันบ่ออก
แข็งแข็งอยู่เลย
ใช่
อ่ะซื้อ
บ่เอาตีนมันนะ เอาแต่ขามันนี่สิอยากได้ เสียดายเด้เนาะมันบานก่อน
หักดอกมันบ่
เออหักดอกมันละงุม
บ่หักนะเฮ้ยว่างจังซี่เลย
มันมุน จับหักละงุมลง งุมงุม คอยเนี่ยปวกนะก็สวดๆอย่างนี้ค่ะพี่น้องโอ้ยพ่อเห็ดดังงัวสองดอก
อื
อันนี้
ม
อือหือเอาเก็บมา ขามันแน่นอยู่อะ
อืม ขาแข็งดี
สอง
สามดอก
อันนี้ปลาเห็ดดังงัวนะคะ โอ้ยยุงขั้นปลานี่เลย ห้ามาเอาตัวนี้ สองดอก โอ้ยมุนแต่ว่า
อืม
สามดอกปะเธอ
อืม
โอ้ย
กินกระตาเลยเฮ้ย
แล้วล่นแล้วของมันบาดเลย อืมงามเลย มีแต่เห็ดเบื่อ แสดงว่าป้านี่ทางนี้ว่ามีคนเข้ามา เพ้อเวอร์เลย โอ้ยตัดออกค่ะอ้ายเหี้ย
อืมขาอุ้ย ขาจนเน่า
ทางหลังจากนั้นยังใบตองพังยองอยู่
ไม่เอาอยู่บ่
ตัดออกรถ อืมเอาแต่ดอกมันนะ
ได้แต่ดอก
ใบตองพองยองอยู่
ขนาดสวยๆยังมีรถเขาอยู่ได้ตามป่านะ
อืม โพดได้ป้านี่นั่น
อีตาอีตาน่ะก็รอได้ก่อนหนาเฮาได้เฮ้ย
อืม
มันยาวออกมาเฮาผัดเห็น เพิ่น
อืม
ตั้งสง่าเอง
นี่อร่อยเห็ดอันนี้แกง
อืม
ขามยาวเลยเนาะ
แต่ช่างค้ามันกว้าง
อืมอืม
ทำไมไม่เป็นเห็ดไข่ ฮะ
โอ้ยบานเลยเนาะแท่มาแต่วาน
อื ม
ตัดขึ้นเออจำนั้น พอ
อืม
ได้
แข็งอยู่ได้
อืม
โอ้ย แต่ดอก
อืม
หอมเลย
กำลังพ่น เต็มตา
พ่น
เออ ปลูปลีอยู่จ้า
แต่มันดอกไง
อืม นั่นพุ่น
อืม
ปูลูปูลู ช่างแต่ขามันกวางขางามอยู่ ตัดตัด ตุด <laughs> เอาดอกมันนะ
<laughs>
ดอกมันงามเอาโลด นั่นดอกหนึ่ง
นี่นี่โอ้
อืมงามเด็ดแต่ดิ
ยงามเลยดิ
เปิดออกดู สวยอันนี้ อืม โอ้อีกดอกหนึ่ง เออฮะ เต็มกระตาแล้วจ้ะมาเอาเฮ็ดอันนี้แล้วก็เต็มตาพอดี
ได้เฮ็ดหลายทีอืม
อ่ะ เฮ็ดทานนั่นเพอเวอร์อยู่ แข็งเกเรเฮ็ดอันนี้
งามดี คือแข็ง
จิ้มเอา เฮ็ดทานเฮ็ดทาน โอ้เสียงจิ้มจะมาเป็นตา
คือบ่ออก ยันทานนะ
อ๋อ
อืม
แม่นอยู่เฮ้ยเฮ็ดกินอยู่บ่
แม่นนี่
ทานอยู่บ่ แม่นอยู่บ่วะ
แม่นบ่เลยเบิ่งดีๆดู
โอ้ยบ่แม่น
แม่จ้ะเฮาก็เฮาก็ฟันทิ้งแล้วได้ หนึ่ง
เฮ็ดทานซาใหญ่บ่
แม่ตุ้ยๆเบิ่งดูใส่ถุงยางน่ะ แม่เนินเฮ้ยหลังมันน่ะแม่น เฮาพัดทิ่มละดอกนะโอ้ยเสียดายเด้ เก็บเอาแม่มันยังแข็ง
เอาเก็บมาให้นางเบิ่ง เป็นหยังดอก
บ่บ่ใส่น้ำ
มันขึ้นบ่ได้นี่ตัวนึงมันดอกนี่ จิ้มมึงดู อืมมันได้อยู่แข็ง เอาละ เฮ็ดหยังนี่เฮ้ย เฮ็ดหน้าแหล่เฮ้ย เฮ้อเว้ออยู่นี่ อืม คือดอกง่ายคือบ่เป็นหมู่วะ นี่บ่เออ งามเด้ นี่อะไร หน้าแหล่
หาเบิ่งดู
สามดอกนี่ฮะมึงดู มันอยู่เป็นแป้นนี่ แต่ว่ามัน กบเกลื่อน เพิ่งเพิ่ง ตัดตีนหน่อย
อืม
ล้นกระตาแหละ
จนเหยียบ
อืม เพิ่ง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  ยังไม่โตพอดีกิน ขึ้นเดี๋ยวก็ใส่ถุงว่าได้เกือบสองถุง อันนี้เราเฮ็ดทาน
อืมเขาคือบ่เอาเขาเก็บเอาแบบนี้ไว้
เขาสิอ้ายังไก่ขี้อะ
นี่เคยเห็นมัน
เออเฮ็ดทานอันนี้นั่นของแท้ตัวนี้ อันเดียวกันนี่นะเคยเฮ็ดในถุงนี่นะ นะมันดำๆนั่นนี่เฮ็ดทาน
นี่นะบ่
อืม ใช่
เขาสิบุกเรือตายบ่
สองดอกยังน้อยๆหนึ่ง ป้านี่มาเธอได้ก็ได้พี่น้องเอ้ยตั้งว่าเลี้ยง
อืม
พวกนางกระเทยอะไรได้เฮ็ดป่านี่นะ เต็มตาเลยเท่าแล้วพระเจ้าเฮ้ย ได้อยู่ แต่แต่ดอกเออ ดอกมันโอเคอยู่ เอารถอืม
ได้บ่
นั่นนี่
ได้บ่
ตะปุ่มตะปำนี่ อ่ามันยังน้อยเฮ้ย เอ้ยมันเริ่มแล้ว เอาไว้เอาไว้ไว้ช่วยมันหน่อยนี่ มันใกล้นี่
อืม
มันเริ่มสิออกสิมานั่งค้าขึ้นห่างเก็บอีกแล้วนี่ พวกมันไว้ซะก่อนนี่ มันยังน้อยนี่
นี่ซ้ายดีนี่
มันกำลังสิขึ้น
ปิดเลยปิดเลย
นี่นี่ มันเริ่มขึ้นแล้วพี่น้องนี่ ที่เจซีมานั่ง ค้าขึ้นห่างเอากับตุยปีกาย พวกไว้ก็น่าตัวนี้ให้หน่อย
เอฟซีบอกว่า เอาไปเถอะเจ๊สี
ไม่อันนี้มันใกล้อยู่
มัน
อันนี้มันใกล้อยู่เฮากับปกเฝ้าเก็บก็ได้
มันยิ่งจะกินอร่อย
อุ้ยเต็มตาละค่ะ <laughs> มันเต็มตาแล้ว
ไม่เป็นไร
เขาเอามาให้ปกไว้ตอนนั้น
เอานะเฮ้ยตัวนี้นะ
ปกโอ้ยอยู่แน่นี่
อันนี้ปิด
เกือบดอกเกือบแดบอยู่นี่ เอา โอ้ย
แสดงว่ามันก็ขึ้นพร้อมกันกับคือโพ่นฟังที่เขาไปเนาะ
อืม มันกำลังคืน แต่ว่าปีกไก่นี่มันลายอะไร นี่นี่มันออกอยู่ในถ้ำอยู่ในถ้ำนี่มันก็ออกนี่แต่ยังน้อย อยู่ในถ้ำนี่ได้มันออก อ่ะ นี่ อันนี้พอเอาได้อยู่ใหญ่เติบแล้ว เออ อันนี้เท่าแล้ว ไม่ มันเท่าแล้วเอ้า ยุงคือมาลายแท้ อือ
คือเท่าละ
เท่าตัดออกหลายๆตีนนะ อืมผีเสื้อมันมาซุมนุมอะไรกัน ตรงนี้ ผู้ จุยจุยเห็ดละโงกเหลือง จุยจุยจุย โอ้ยมีสองดอกนี่บ่ มีสองนี่บ่เจ้าน้อยสามพุ่นเนาะ โอ้ยหัวหักหัวหลอดแล้วแม่งบงกือกิน เฮ้ยยุงนี่กันเนาะ สามจัวน้อย โอ้ยยุงเขามากระโดดพี่น้องเอ้ย ละโงกขาว หนึ่งดอก เออ โอ้ยเหี่ยไปแล้วยุง เห็นเยอะ อ้าวเห็นละโงก ตัดขามันออก
อืมเอามาดอก
จะน้อย ตรงนี้ผู้ยุงนะวุ่นๆอยู่ อื
อืมหลายอีบ่ไหว
มไว้ไว้ยุงพี่น้องออกออกออกสวดกระตาปลอ โอ้ยโหโห
เอาเอากระตาหนึ่งกับพ่อแล้วเฮาฮะ
อืมเอายังไร
กระตาเฮามันแน่นเฮาบ่เอาสองสามกระตาคือหมู่ดอก
<laughs> สองดอกสองดอก โอ้ย สองดอกสองดอก แก่แล้ว
ดอก
ไม่มีที่ใส่แล้วนะ
อืม
ถ้าเจอเห็ดละโงกอีกแล้วเราก็จะใส่โซนเสื้อ โคตรโพ
ตั้งว่าเนาะมือมานก็ได้
<laughs> เอาก็ไม่ได้คิดว่ามันสิได้เห็นเนาะของเขาเอามาเป็นต้าแล้ว
เอามาเป็นตาเฮาผัดได้สวด
ได้เอาใบตอง มาทำเป็น
ยิบดูเลยเจ้า
กล้วยแล้วนะคะ
ยิบดู ถึงขั้นถึงขั้นยิบอีนั่น จวย
ก็มันไม่มีที่ใส่แล้วเนาะ
เฮ็ดหลายอีหลีตั้งว่า จนบ่มีแนวใส่
โอ้ ย
ฝุ่นอยู่กับตา จนสวดกับตา พู้น
อ่ะทำนี่แหละ
อืม
เอามาเออเอาแต่ดอกมันนั่นแหละ
งามค่ะ อยู่ปุ่นเน่าเบิดอยู่สองสามดอกแต่ดอกงามๆก็คือบ่เห็นตอนมันแหน่นเนาะ
โอ้ยเสียดาย เสียดายจังเลย โอ้ยยุงเอ้ย เท่าก็เอาโลด
ตอนมันออกใหม่ๆฮะ ดอกมันก็บาน
เอาแต่ดอกเอาแต่ดอกก็ได้ บ่เอาแต่นะเขาให้ สร้างแต่ขามันเนาะเห็ดอัน
ไม่เกลือ
อืมดอกตุ่ม ดอกจุ่มจุ่ม อืม โอ้ยยุง ดอกจุ่มจุ่ม โอ้ยยุงเลย อ้างทางใจเด้ดอกเดียวนี่บ่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงก ได้ดอกเดียว พอได้ตื่น อืม ไม่มีเพื่อนเหรอ เมื่อนาน่าก็เอาดอกเดียวนี่ พี่น้องเท่าเบิด ดอกบักง่ายนะ เฮ็ดละโงกโอ้ย สองดอก จนเท่า บ่มีบ่ดอกนุ่มนะก็บ่เหลือบ่ เฮ็ดอะไร เฮ็ดปวกตาบ โอ้ตาบอุ้ย เออ อืมค่ะ น้อง เออ บ่มีในหันกะ โอ้ยเธอเนี่ยต่ำจนหัวมันออกนี่ แล้วจากดอกป้าดเฮ็ดปวกนั่นนะ
เห็ดไข่กับเห็ดปวก
เอาคือได้
เห็ดปวกก็เน่าสิบดอก
อืม
คนเขี่ยก็ยังบ่เห็น
โหดเฮ็ดไข่โอ
ไข่ ไปผม้เอาไปเลย
ย หือเฮ็ดหยังหั่น รถเฮาเด้ โอ้ยพี่น้อง เคี่ยวยามใดก็เห็นเฮ็ดนั่นนี่
นี่นะแซลมอนอีกดิ
อืม อืม
ไป
เฮ็ดไข่หม่องโพดนี่นะตั้งเลี้ยงอะไรพี่น้องตั้งแต่ใดมา ไปเบิ่งด้วยเห็ดละโงกหม่องเจ้าเอานะ
ว่าเบิ่งสิไปส่องมึงเห็นตรงไหน ใส่มา
โอ้ยฮอดบ้านตุ้ยๆแล้วพี่น้อง โอ้ยเหนื่อย
ไปไปมาสรุปยอดกันไป
ก็ได้
มานับดอกมา
นับดอกแล้วก็เต็มตา
อืม
โอ้ยเห็ดเพิ่งเขา มันคือไปเน่าอยู่โพ้น เน่าเบิดบ่ อะไรอยู่ เรียกผู้ทางในนะ
มันก็ทำไงฟูฟูฟู เขาบ่พี่เฮ้ยพี่
อืม ป้า
อืม
เฮาสิใส่อีหยัง เฮาสิใส่อีหยังเฮ้ย
ไปผลมาไปสีขาว
ก็เข้าในเลยแหละ
บอก
เฮาย่างออกมาเฮาคือบ่เห็น
เลย
เก็บคอยเก็บลง
เราจะดูว่าเห็ดอะไรได้เยอะกว่า อันนี้เห็ดไข่
จนสิบโมงสี่สี่สิบพี่น้องเอ้ย ข้าวก็ยังไม่ได้กินค่ะ <laughs> พากันมวนหาเห็ด อันนี้เราไม่เป็นบ่เห็ดไข่
แมนเห็ดไข่กัน
เห็ดไข่เลย
อยู่ในโพ่น
โอ้ยมันเท่า
ส่วนเห็ดปวกก็ได้สามดอก
โอ้ย เอาแยกแยกให้ละโงกแยกเป็นจุ่มเป็นจุ่ม
เอาเอาอยู่ใส่
แป๊บนึง ตามนี้แล้วเข้าไปในนี้ได้อันนึงมองกันตุ้ยๆได้หนึ่งสองดอกบานเพอเวอร์เน่าที่ละโงกนะดอกง่ายนึง โอ้ย เมื่อยแต่กระมวนค่ะจนสิบโมงยังไม่ได้กินข้าวพี่ดองเลย
เท่หรือยังเลย
มันกระมุ่นตะบาจะกระเก็บออก
อืม
อ้ายโอ้ คอย คอย คอยคอยทั้งลุมมันบานนะมันมุนมันระบจ้า กระตามานนี่โอ้ย ไอ้ละโง
พอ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 
ก เก็บออกข่อยยังว่า
อื ม
จะขี้เหนียวขี้ยุมันสิได้ถิ่มน้ำเลยนั่น
บ่เก็บมาบ่ถิ่มเด้อ
<laughs> เฮาสิได้
ให้ปานให้ปานี่เลือกปานี่จ้าให้ปานี่
โอ้ยเฮาสิได้ล้างอยู่นี่เลย
โอ้ย เฮ็ดขานกยูงนี่นะ
นั่นนี่เฮ็ดอันนี้นะมันสิเฒ่าหมดแหละ
สอน
เฮ็ดหน้ามองหน้าแมงนี่นะ
อันใดมันเถาเฮาก็ถิ่มเด้อเฮาบ่ต้องเอา
เฮ็ดละโงกเอ้า
เฮาเก็บมานะ เฮ็ดละโงกเหลืองเฮาสร้างดอกมันอ่อนอืม
เนาะ เฮ็ดจั่งใดซะ เฮาก็ไปพ้อแต่มันบาน
อยู่หมองอันแห้งเนาะแต่ว่าก่อนเฮาเข้าไปมื้อเช้านี่เฮาเจอเขาอยู่ในป่าน่ะมีแต่แบบ
อยากได้แต่น้ำนี่เด้พี่น้องเอ้ย
เออมีแต่ซ้ำนี่เขาบอกสามสิบดอกเรียงกันสอน
อ่อนค่ะเด้นี่อยากได้เป็นไข่แต่
ไม่เป็นไรวันนี้เราก็ได้
ก็มานอยู
เฮากลับ่มาเฮาได้สารพัดเฮ็ดนี่นะ
ได้รวมได้เฮ็ดรวมเฮ็ดปูรูปูรู
ไข่ใหญ่อยู่ดิไข่โลงอยู่ดิ
โอ้ยเฮ็ดเถอะอีกอะ
เฮ็ดผึ่งทางแห้งเนาะ
โอ้ยเฮ็ดไข่นะเฮ้ยมันมุ่นมันจะได้เด้นี่นะ
ถ้าได้หมู่หนึ่งเนาะเฮ็ดไข่อยู่นะ
อืม
อยู่ในแคมทาง
ขอลงคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยคลิปยังบ่ได้ลงโพดโพ
ว่าสิว้าวดอกบานๆนี่แต่มันก็งามมันแข็งเด้ตอนเราเจอมันแข็ง
ย่าเนี่ยท่านบ้านนี่คอยสิล่างแล้วแกงกินอยู่นี่
เอาแต่ดอก
มาตุยๆขึ้นมาเฮาสิล่างอยู่นี่แล้วมายันมันอ่ะยันนี่เราเมื่อย <laughs> ว่าเราบ่อยากรอดเรายังวัดเรายังบ่ทันอันนั้นอยู่
หลังเฮ็ดน่ะบ่
อืมดังปืดๆอยู่
เพิ่นก็เด้อเราก็เด้อเราก็ย่างน้ำแหน่นะมื้อวานนี่ฮะไปบักใกล้ๆเฮิงๆมันมื้อวานเฮาเฮาได้หมู่แบบเฮ็ดขานุ่งยุ่งนั่นได้เป็นหมู่เป็นหมู่แบบโอ้ยงามอีหลี
นิสัยคลิปที่เฮาต่อแล้ว
บ่รวมเนา โอ้ยซ้อนเด้
นิสัย
สะออนเด้สะออนเด้
มันคือบ่เห็นคลิปต่อแล้วอืมอืมอืม
เจ้าเบิ่งเฮ็ดไข่เพีย
ฮ่า
งาม
สวยๆยังไม่หมดนะคะโอ้ย
เราก็จะมานั่งล้างอยู่นี่อุ้ยสอนเห็ดไข่เด้เบิ่งเอาเห็ด
แป๊บหนึ่งเด้อ
เห็ดไข่อวดคนมาพวกเจ้าเบิ่งเห็ดไข่ผู้มีแต่ดอกงามๆตุ้มๆโอ้ย
เนาะสะอ่อนได้เฮ็ดไข่นี่พี่น้องเอ้ยมันก็สิมา
อันนี้ก็เหลือเขา เอาไว้ตุ้ยตุยนั่งก่อน
โอ้ยเธอจะ
ตุ้ยตุยเฮ็ดงานขึ้นมาเมื่อยๆตุ้ยตุยนั่งนี่นี่นี่
เฮ็ดละโงกมันเสียดายเด้มันเฒ่านี่นะ
อื มหมานอยู่เด้ออืม
เฮ็ดไข่พี่น้องเอ้ยนี่
อันนี้ก็เฮ็ดไข่นะ เฮ็ดไข่
อืม
มีแต่หอมๆเฮ็ดไข่ฮะเฮาก็ได้คุ้มอยู่มื้อนี้เฮาได้เฮ็ดไข่หลาย
เนี่ยเห็ดไข่
เฮาก็ได้ดอกตุ้มๆหลายเฮ็ดไข่
เห็ดอันนี้ เฮากะดอกใดมันมุนเฮากะถิ่มพี่น้องเอ้ย
มีแต่เฮ็ดไข่ดอกตุ้มๆนะ
เนี่ย ไข่
ป่นวะ
ป้าถ้าได้เห็ดไข่หลายเดี๋ยวมา
ป่นแซ่บขนาดเด้อนี่
วันนี้เราหมานเห็ดไข่เยอะอยู่นะ นี่กระดมอันนี้ก็เห็ดเห็ดไข่บอกเลย คือหอมแต่เห็ดไข่ ไข่น้อย
เฮ็ดไข่ อืมเราได้เฮ็ดไข่หลายเด้อนี่พู้น
เห็ดไข่น้อย
มีแต่ดอกตุ้มๆ
เห็ดไข่โอ้ยหอม
วันนี้มานเฮ็ดไข่ขนาด <laughs> เฮาก็ได้บ่
ใช่
ต่อให้เฮาบ่ได้เซาเอ็ดดอกหมู่เดียวคือบ่าวน้ำเฮาก็ได้แต่ดอกตุ้มๆหุ่นมีแต่ใหญ่ๆเออ
เพิ่น
บ่าวน้ำเราเห็นมีแต่ดอกบานๆเด้อ
คนน่ะเฮ็ดให้เขาเพิ่นบ่ได้ลายคือเขา มื้อนี้
<laughs> ดอกบานๆเด้อ
มื้อนี้บ่าวน้ำก็ว่าเอื้อว่าข้อยเสียสละให้เจ้าลีโอ
อืม
เออข้อยเปิดทางให้เจ้าไปหา
พี่
เห็ดปวก
พูนเฮ็ดปัวก็ได้อีก
<laughs> จำเนาะตรงนี้เจือหน่อยนี่ก็จะเป็นมันหน่อย
อืม
จะมาล่างกันพี่น้องเอ้ยพักผ่อนสักหน่อยนะคะ
อืม
วันนี้ผลงานของเรา
โอ้ยังอยู่พี่อยู่พี่ เพีย เฮ็ดเถา
เห็ดซัมมาเปีย เห็ดซัมมาเปีย
พี่ อันนี้เฮ็ดหยัง
เห็ดนั่นแหละพี่น้องเบิ่งนะ
โอ้ยอันนี้บ่ต้องเอาขึ้นดอก
มื้อนี้ผลงานของเราเด้อจ้า
นี่ก็มีเด้อ
อีพีสองเด้อพี่น้อง
เอาเฮ้ย ข้อยสิแคปเจ้า เอาดีๆ
ดีเลยเด้นี่
หนึ่งสองสาม อืม
ค่ะ โอเคพี่น้องคะคลิปนี้เฮาก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้นะเฮาสิเลือกเฮ็ดแล้วก็เฮาก็สิล้างไว้อยู่นี่แหละ บ้านตุ้ยๆนี่นะคะสิหอมเมื่ออีก
ตามคลิปหน้าด้วยครับ
ปาดกระต้าเฮาน่ะคือว่าบ่
ขอบคุณทุกเบสทุกไลค์ครับสักครั้งทุกการติดตามเท่าไหร่เท่าเก่าเด้อครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อครับขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาด้วยเด้อครับไปแล้วครับสบายดีครับเออ
โดยขอบคุณหลายๆพี่น้อง จ้าสวัสดีติดตามคลิปหน้า พี่น้อง
เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาบอกว่า ให้อัปเดต เอ่องานเอ่อข้าวข้าวใหม่ปลามันหน่อยเป็นยังไงอยู่ยังไง ข้าวใหม่ปลามันสถิตก็บัวเนี่ย
โอ้ย เขาบริชุงสิงกับไผ่พี่น้องขาอะไรเขาคือคน
บอกไปดู อืม อืม
บ่ปากน้ำไผ่เด้อจ้า
เห็นเห็นคอมเมนต์เข้ามาสองสามคอมเมนต์เมื่อคืนนี้
เธอ เฮาใส่
ไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อ
กระต้าน้อยๆเนี่ยมันมันมันใส่ได้แนวใดจนเต็มโต
จาก
<laughs>